ราวมันเป็นยังไงครับ ที่ว่าพี่ ครูหญิงครับได้มาร้องเรียนพี่ครับ
สวัสดีครับ เรื่องราวนะครับก็คือมีการโพสต์จากโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับว่ามีบุคคลพ้นสภาพก็คือครูหญิงนะครับที่มาร้องกับผม ลักษณะการโพสต์ก็คือถ้าคนทั่วไปมองก็คือครูได้กระทำความผิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้ต้องพ้นสภาพ ซึ่งแตกต่างจากข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็คือคุณครูหญิงเนี่ยได้การสอบคัดเลือกเป็นข้าราชการครูนะครับ ซึ่งได้ที่หนึ่งของจังหวัดด้วย นะครับเพราะงั้นการโพสต์ดังกล่าวจึงเกิดความเสียหาย คุณครูหญิงก็เลยมาหาผมเพื่อปรึกษาว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้างครับ
เบื้องต้นเราได้คุยยังไงบ้างครับพี่
ครับผมพอได้สอบข้อเท็จจริงเข้าไปทั้งหมดนะครับ ก็ได้เห็นว่าปัญหาที่จริงเนี่ยจริงๆมาจากประกาศของโรงเรียน นะครับผมต้องเล่าย้อนไปนิดนึงว่า คุณครูหญิงเนี่ยมีสัญญากับโรงเรียนตั้งแต่ปี 62 นะครับซึ่งระยะเวลาสัญญา 3 ปีจะหมดก็คือเมษาปี 65 ปีนี้เอง ประเด็นก็คือเมื่อปี 64 เนี่ยโรงเรียนมีประกาศออกมาว่าบุคคลที่จะไปสอบข้าราชการ พนักงานข้าราชการ พนักงานเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหากต้องการไปสอบเนี่ยต้องลาออกก่อนมีการประกาศรายชื่อ หากไม่ลาออกเป็นเหตุให้โรงเรียนสามารถเลิกจ้างได้นะครับ ก็คือให้ออกได้ ดังนั้นเองแล้ว คุณครูหญิงก็ไปสอบอย่างที่เรารู้กันต้นปี 65 แล้วก็ประกาศผลมาก็ได้ไปยื่น คุณครูหญิงได้ยื่นใบลาออกตั้งแต่วันที่ 2 มีนา ลักษณะการยื่นใบลาออกนะครับ เป็นการแสดงเจตนาฝ่ายเดียวแปลว่ามันสมบูรณ์ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาแล้วครับ เพียงแค่ว่าต้องทำงานต่อไปให้จบสิ้นเดือน ประเด็นปัญหาคือวันที่ 14 15 แถวๆนี้นะครับ โรงเรียนเรียกคุณครูหญิงเข้าไปพูดคุย แล้วก็ มีคำสั่งให้ออกเนื่องจากคุณครูหญิงทำผิดระเบียบปี 64 ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยกันจริงๆ ก็คือไอ้ระเบียบปี 64 ที่โรงเรียนออกประกาศเนี่ยมันชอบหรือไม่ชอบนะครับ ผมยืนยันว่าประกาศดังกล่าวเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างงาน เมื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างงานเนี่ยต้องได้รับความยินยอมจากตัวลูกจ้าง หรือผู้แทนของลูกจ้าง เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่มีลายมือชื่อของคุณครูหญิง ซึ่งจริงๆ แล้วไม่มีลายมือชื่อของใครเลยนะครับ เป็นการประกาศโดยลงนามกับผู้อำนวยการแค่ท่านเดียว จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างงานที่ไม่ชอบ เมื่อประกาศไม่ชอบ คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาบังคับกับคุณครูหญิง เมื่อคุณครูหญิงยื่นใบลาออกสมบูรณ์แล้วตั้งแต่วันที่ 2 มีผลวันที่ 30 เนี่ย การบอกให้คุณครูหญิงออกจากงานวันที่ 15 จึงไม่ชอบ เมื่อการบอกให้ออกจากงานไม่ชอบแล้วมาประกาศลงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ก็คือเป็นความผิด ฐานเอาข้อมูลอันเป็นเท็จลงในระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องนี้เป็นความผิดอันยอมความได้ ผมก็ยืนยันว่าจะแก้ปัญหาด้วยการพูดคุย ซึ่งวันนี้เราจะไปยื่นหนังสือต่ออธิการบดี แล้วก็ผู้รับใบอนุญาตของโรงเรียน ดังกล่าวนะครับเพื่อหาทางแก้ไขกันแต่หากมีการเจรจาไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเราก็จะดำเนิน คดีตามกฎหมายต่อไป
เบื้องต้นนะครับตอนนี้เราได้คุยกับทางโรงเรียนบ้างไหมครับ
ยังครับตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่ได้พูดคุยใดๆมีแค่ตัวแทนซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นคนรู้จักกันนะครับอาจจะเป็นคนรู้จักกันกับผมอยู่ในวงการกระบวนการยุติธรรมนี่ครับแล้วก็คนที่อยู่ใน เกี่ยวเนื่องกับโรงเรียนได้พูดคุยกันบ้างแต่เป็นการพูดคุยไม่ทางการนะครับเพียงแค่วันนี้เราจะเดินทางไปพูดคุยกับโรงเรียนก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับผลลัพธ์ตอบรับยังไงบ้าง
ในกรณีครับเป็น กรณีตัวอย่างหรือว่าสามารถจะฟ้องร้องจนแก้กฎของโรงเรียนเอกชนได้ไหมครับที่ว่าจะไปสอบ เข้าบรรจุเป็นราชการนะครับพี่
ครับผมตรงนี้ผมยืนยันจะทำให้ถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับเราจะยืนยันที่จะเดินต่อให้ถึง ประกาศเนี่ยต้องยุติ นะครับเราต้องมองในสภาพความเป็นจริงครับการที่โรงเรียนมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณต้องลาออกก่อนหากคุณไปสอบอะไรเนี่ยเป็นการ บังคับไม่ให้เขาเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานซึ่งจริงมันขัดต่อ หลักจริยธรรมขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญและผมเชื่อว่าหลักการบริหาร เอกชน ทั่วไปเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่โรงเรียนนี้ครับมันเป็นปัญหากับทุกโรงเรียนและโรงเรียนอื่นเขามีการบริหารจัดการที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องบีบบังคับว่าหากคุณจะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานคุณต้องลาออก เป็นความขัดแย้งกันเปล่าๆซึ่งจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีแต่มุมดีนะครับถ้าเรามองว่าโรงเรียนดังกล่าวเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีทำให้มีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพอยู่ในนั้น นะครับทุกคนจะเห็นภาพเดียวกันเลยว่าครูที่สอบได้ที่หนึ่งอยู่โรงเรียนนี้ แปลว่ามันมีแต่เรื่องดีๆครับถ้าเรามองในมุมที่ดีเพราะฉะนั้นเรายืนยันที่จะยื่นเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการต้นสังกัดของโรงเรียนเอกชนด้วยนะครับซึ่งมีการดูแลอยู่เพื่อให้แก้ไขประกาศระเบียบตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นๆตกมันเหมือนเป็นสัญญาทาสนะครับ ตรงนี้เรา ยินดีที่จะทำแล้วก็จะให้ทำให้ถึงที่สุดแน่นอนครับผม อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ ได้ฟังสัมภาษณ์มาจากรายการทีวีนะครับมีเพื่อนร่วมงานกล่าวว่าคุณครูคนดังกล่าวคือครูหญิงนะครับเปิดเผยชื่อได้คุณครูหญิงเอาเวลาที่สอนเด็กนักเรียนเนี่ยไปสอบ ไอ้ตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นการหมิ่นประมาทชัดเจนผมอยากให้ระมัดระวังเรื่องนี้ ประเด็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของประกาศที่ชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองอย่าขยายความให้มันเป็นประเด็นใหญ่โตกว่านี้ เพราะงั้นฝั่งครูหญิงหรือผมที่ในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจเนี่ยผมดำเนินการยาวต่อไปให้ถึงที่สุดแน่นอนนะครับเพราะงั้นอยากให้ระมัดระวังในการให้ข่าวดังกล่าวด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ของครูหญิงครั้งแรกครับ เรามีความคิดยังไงบ้างครับ
ผมน่าจะเข้าใจเหมือนคนทั่วไปนะครับว่าต้องมีการกระทำความผิดใดๆสักอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าโพสต์จากบริษัทเอกชนทั่วไปนะครับ ก็หนีไม่พ้นเรื่องยักยอกทรัพย์ นะครับหรือมีการแอบอ้างชื่อบริษัทไปหาประโยชน์ บริษัทจึงต้องมีการประกาศว่าหากมีการดำเนินการใดๆจากบุคคลคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัท นะครับซึ่งเข้าใจไว้แบบนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเห็นโรงเรียนใดๆที่ คุณครูของสังกัดตนเองสอบได้แล้วมีการประกาศพ้นสภาพแบบนี้มาก่อนนะครับจึงเป็นเรื่องที่แปลกมาก